สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลน้อยนะครับ พามาชมวิวนะครับ ครับ มันจะมีทางเดินให้เรา
ด้านหลังจะเป็นที่พัก สำหรับบริการนักท่องเที่ยว
ที่พักจะอยู่โซนฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ มันมีที่พักอยู่ครับ นี่นะครับ ทะเลน้อยครับ
ดีไหมก็เมา อ่ะ สวัสดีเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนักนะครับ
แล้วก็ไปเรา
นี่คือตำหนักทะเลน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินพาชมวิวเรื่อยๆนะครับ
อุ้ยอุ้ยเลื่อน
นี่ครับ โซนนี้นานแล้วครับผมไม่ได้มาครับมาตอนเด็กๆตอนนี้ หลายปีแล้วครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆลุงผมจะพามานั่งกินข้าวกันนะครับ ซื้อของกินกันฮะ จุดเด่นที่นี่ตอนเช้าก็จะเป็นดอกบัวนะครับ ดอกบัวครับ ดอกบัวจะบานสวยนะครับ มันมีเรือให้เรา นั่ง ไปชมดอกบัวกลางทะเลน้อยด้วยครับ ถ้าใครอยากมาพักในในตรงนี้มันจะเป็น เขตของหน่วยงานราชการเขตไอ ห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า ทะเลน้อยนะครับ นี่ครับมีนกด้วยฮะ เห็นยังครับ นี่ครับไปแล้วฮะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สวรรค์บ้านเรานะครับ ในเพลงที่รุ่นพี่ผมแต่งไว้นะฮะ นี่ครับนกร้องคลิกกักคลิกกักแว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 กเลยฮะ นี่ครับมีนกด้วยฮะ โซนนี้จะเป็นรังนกเลยนะครับ มันจะมีรังอยู่ในไอ้ผักตบนี่แหละครับผม ฝั่งด้านโน้นจะมีหอคอยนะครับ ไม่ทราบจะเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ ซูมให้ดูก่อน นี่ครับ นี่คือพระตำหนักทะเลน้อยนะฮะ ผมจะพาไปเดินไปดูวิวแบบ ที่มันมีทางเดินนะครับ เมื่อก่อนคนเยอะมากครับตอนเด็กๆ ช่วงนี้คนไม่เท่าไหร่แต่สงบดีครับ คนไม่เยอะครับดี มานั่งชมวิวทำสมาธิชิวๆได้นะฮะ คือไม่รู้ไปไปไหนก็มาแบบ เย็นๆซะหน่อยนะฮะ มาชมวิวครับ ตรงนั้นจะเป็นกุปักไม้ครับ ไม่ให้เรือเข้ามานะฮะ เป็นเขตเหมือนกับเขตที่แบบ เพราะโซนนี้มัน ในในในพวกนี้ในพืชอย่างเงี้ยครับ มันจะมี รังนกอยู่นะครับ นกจะทำรังอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเลยไม่ให้เข้ามานะฮะ คือให้มันเป็นแบบธรรมชาติของมันไปนะฮะ โซนด้านโน้นจะเป็นที่พักนะครับ จะมี เจ้าหน้าที่ให้เราติดต่อที่พักนะฮะ น้ำที่นี่ไม่ลึกนะครับ แต่ถ้าลงไปแล้วก็ จะลงไปในโคลนก็ลึกประมาณเกือบเอวครับเฉพาะโคลนนะครับ แต่ถ้าวัดระดับน้ำ ถึงโคลนนะครับ ประมาณแค่หัวเข่า นี่ฮะวิว เน้นแบบมองไปไกลๆนะครับ วิวพักสายตานะครับ ผมมาช่วงบ่ายแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นกมันก็นอนหมดแล้วครับ แต่ถ้ามาช่วงเช้านกออกหากินนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางฝั่งโน้นจะสวยมากครับตอนเช้า วันนี้แดดร้อนด้วยครับร้อนมากเลย เปียกหมดทั้งตัวเลยนะครับ แดดไม่จัดครับแต่ว่าอากาศมัน ร้อนครับไม่รู้เพราะว่าผม เดินอยู่ในที่ที่แบบว่า มีน้ำอยู่ด้านล่างแล้วมันระเหยขึ้นมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ครับ โซนด้านนั้นนะครับ ตรงนั้นมันจะมีให้เรา เช่าเรือไปชมธรรมชาติกลางทะเลน้อยกันนะครับ ราคานี่ผมไม่แน่ใจ นี่เป็นตำหนักของสมเด็จพระเทพนะครับ สร้างไว้ตอนเด็กๆผมมาก็มีอยู่แล้วครับ เมื่อก่อนโซนนี้นะครับ ตอนที่ผมเด็กๆลุงผมพามานั่งเนี่ยรับประทานอาหารคนเยอะแยะหมดเลยครับ ก็ถ่ายรูปชมวิวกันเยอะครับ